สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้แม่เจ้ยมาทำอะไรเนาะที่นะคะ ภูเหล็กไฟนะคะ แม่เจ้ยมาทำอะไรที่บ้านกกอกภูเหล็กไฟ โอ้โห พอมาถึงถึงกับร้องโอ้โหเลยนะคะ ข้าวยังไม่เสร็จเลย ข้าวของใครเนาะนี่ ป้า ข้าวเหนียวดำก็มี อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ สีดำนี่จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ ล้มระเนระนาดเลยเนาะ นี่นะคะ มันจะเป็นข้าวเหนียวดำ สีดำปี๋เลยนะคะ FC เอ้ย ข้าวเหนียวดำบ้านเราก็มีนะคะ เป็นข้าวเหนียวดำ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน เกี่ยวข้าว ป๊าด ข้าวคือเป็นจังซี่พี่น้อง ข้าวมันเป็นหยังนี่ มันคือนอนเอกเลกอยู่ มาสิเกี่ยวเป็น ข่อยบ่เคยเกี่ยวข้าวเป็นแบบจังซี่ ป๊าด เฮ็ดหยังอะ เจ้าเกี่ยวข้าว เจ้าคือ <laughs> เกี่ยวข้าวมาสิเกี่ยวเป็นแบบนี้ ข่อยบ่เคยเกี่ยว เขาคือบ่จ้างมาเป็นซาวพุ้น เขานอนปานนี้
เขาเสียดายเงิน
ป๊าด ปูสาดปานนี้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
แอวกะเจ็บ หลังกะเจ็บ
พุ้น ลูกจ้างบัด 300 คนพุ้น 300 คนมาสิเกี่ยวเบิดบาดนี้
หลังกะเจ็บ แอวกะเจ็บ มื้อแลงอยากได้ผู้นวดเธอเด้
ป๊าด <laughs> โอ้ย อันมาแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่ได้มาเกี่ยวข้าวนี่ ป๊าดเนาะ มาซอยแม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 บ่
จ้า
ป๊าด
แม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 เราบ่ว่างจ้า
อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> แม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ โอ้ย เกี่ยวข้าวก็เก่งขนาดพุ้น แม่เจ้ยก็มาเบิ่งซื่อๆนั่นแหละ แบบนี้เกี่ยวบ่เป็น เพราะว่ามันนอนปูสาดปูเสื่อไปแบบนี้ ข่อยว่ามื้ออื่นก็บ่เบิด
ข่อยว่าสินอนเกี่ยวอยู่นี่
ป๊าด แม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 เด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมไปติดตามเพิ่นเด้อ นี่เพิ่นก็ทำเฮ็ดช่องยูทูบคือกันเนาะ โอ้ ไปติดตามนะเด้อ แม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 หมู่ 14 เด้อนี่ มาเกี่ยวข้าวซอยแม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1
มาไกลแท้
มาไกล มาจากบ้านกกตูมพุ้นนะ มาเกี่ยวข้าวอยู่
ผู้หนึ่งอยู่หมู่ 1 ผู้หนึ่งอยู่หมู่ 14
โอ้ย มาเกี่ยวข้าวอยู่ภูเหล็กไฟพี่เนาะ ปาดเนาะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นนำแล้ว ข้อยก็สิได้แต่มาเบิ่งนั่นแหล้ว เกี่ยวข้าวแบบนี้เนาะ บ้านเฮาบ่เคยเฮ็ดแล้วแบบนี้ ข้าวเตี้ยบ้านเฮามันบ่เป็นจังซี่เนาะ อันนี้ข้าวอีหยัง
บ่ได้เป็นจังซี่เด้อ
อันนี้ข้าว กข 6 บ่
ข้าว กข มัน
ก็สิแม่นนั่นล่ะเนาะ พุ้น 300 คนพุ้นได้พี่น้อง เขาก็เนาะ ป๊าดพุ้น มีฮอดอันตกตูตกตอนน่ะ เอามาใส่หยังนั่น
เอามาใส่แมงมัน
ป๊าด มาหาแนวกินแลงพร้อมนี่
เออ หาก็ได้สองโต
หากิน หาแนวกินแลงโพด โอ้ย นี่แหละ แม่ใหญ่บ้านน่ะมาเกี่ยวข้าวนอนเกี่ยวก็เป็นบัดนี้ ป๊าด ข้อยเฮ็ดนำบ่เป็นแล้ว <laughs> โอ้ย ข้อยก็สิมาเบิ่ง มาเบิ่งนั่นแหละ แบบนี้ข้อยบ่เคยเห็น มาเกี่ยวข้าว แบบมาเกี่ยวข้าวอยู่ไกลพุ้น บ้านป่าบ้านเขาพุ้น ภูเหล็กไฟนี่ มาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านภูเหล็กไฟ นั่น สวนปาล์ม สวนปาล์ม แล้วก็สวนยางสาวปานพุ้นอยู่พุ้น มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวซอยแม่ใหญ่บ้าน แม่ใหญ่บ้านหมู่ 1 ผัดจ้างวานแม่ใหญ่บ้านหมู่ 14 เพิ่นมาเกี่ยวซอย อ๋อ เนาะ น้ำบ่มีไคอยู่เนาะ มันบ่มีน้ำ
น้ำบ่มี ถ้ามีน้ำก็สิลอยน้ำเกี่ยวเลย
ป๊าด พุ้นน่ะ เพิ่นสิลอยน้ำเกี่ยวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อ มีทั้งหาอยู่หากิน ทั้งหาทั้งอีปู หาทั้งแมงมันบัดนี่ มันก็แฮงสำบายแล้ว ข้าวแลง อาหารแลงก็บ่ได้ซื้อ หาไว้แถวนี้ไว้ไปกินเนาะ โอ้ย สะดวกสบาย
เคยกินอยู่บ่ติ
โอ้ย บ่เคยกินแล้ว ข้อยก็สิหาคือกันนั่นแหละ ซั่นข้อยก็สิลงไปหากะปูแมงมัน เมือกินแลงยังบ่ได้ซื้อ โอ้ย เกี่ยวข้าว
ข้าวแลงก็ได้ ข้าวแลงก็ได้
แม่นเนาะ แต่ว่าข้อยสิเกี่ยวเป็นบ่แบบนี้
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เกี่ยวแล้วยืนเกี่ยว
<laughs> เพราะว่าหลายคนแท้ๆ เนาะ หลายคนแท้ๆ นี่ เกี่ยวข้าวก็ได้ ข้าวปะข้าวนอน ข้าวนอนข้อยก็เลยจักสิเฮ็ดเป็นบ่บุ มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวซอยกัน ข้าวผัด เม็ดข้าวผัดงามงามอยู่เด้อนี่ เม็ดข้าวงาม แต่ว่าข้าวมันนอน มันดีโพด มันดีโพด มันก็เลยนอน ไคอยู่เนาะ มันนอนไปข้างเดียวกัน
แม่น
มันนอนไปข้างเดียวกัน นี่เฮาก็สิพอเฮ็ดได้อยู่ดอก เพราะว่าอันนี้มันเป็นนาดำเนาะ มันบ่แม่นนาหว่าน
นาหว่านน่ะเกี่ยวยากกว่านี้
นาหว่านก็สิเกี่ยวยากกว่านี้ อันนี้นาดำมันเป็นกอไผกอมันอยู่ ข้อยสิจักสิเฮ็ดเป็นจักบ่ ไปเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ เอฟซี นี่ล่ะ ซอยสนับสนุนนี่ล่ะ เกี่ยวข้าวเกี่ยว มันบ่มีรถเกี่ยวแล้ว เขาไปเบิด เขาไปลงท่งลงท่าเบิดแล้วเนาะ เหลือแค่บ่หลาย บ่หลายนี่ เขาก็สิเกี่ยวมือแล้วนี่
ให้เขายังบ่มีเงินซื้อรถเกี่ยว
รถ <laughs> มันเหลือหน่อยเจ้าเนาะ เขาก็เลยบ่มา ข้าวมันนอนพร้อม เฮาก็เสียดายเนาะ เฮ็ดมาได้เป็นปี เพื่อสิได้เนาะ เป็นปี ก็เลยเอาเกี่ยวมือนี่ล่ะ เอาเกี่ยวนี่ล่ะ เกี่ยว มื้อนี้จักสิส่ำใดล่ะ มาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เอฟซีเด้อ นี่เกี่ยวข้าวมือ
ขอกำลังใจเด้อ
จ้า ข้าวก็งามงาม แต่ว่ามันนอน ปูสาดปูเสื่อเกี่ยวแล้วนี่
แดดแต่ก็สู้นะคะ
จ้า เป็นกำลังใจให้นะคะ
แดดแต่ก็สู้นะคะ
เนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว จั่งสิเฮ็ดเป็น เบิดมื้อนี่ก็จักสิเบิดบ่บ่
ตีนเตะขึ้นมาเลย
จักมันสิเบิดอยู่บ่เนาะ มื้อนี้เฮาเกี่ยวนี่ สามคนสี่คน โอ้ คันว่านั่นแหละ เขาก็สิมาอยู่ดอก เจ้าของเขาก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ นี่ นั่นเพิ่นน่ะ นั่น สอดเข้า สอดเข้า มันเฮ็ดเป็นแท้ได้นั่น ฝากเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากแหน่เด้อ เจ้ย จำปาดง มาเกี่ยวข้าวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ